หก รายนะครับ เป็นเพศชาย หนึ่ง ราย เพศหญิง ห้า รายนะครับ รวมผู้ป่วยสะสมในการระบาดระลอกนี้ สามร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ เป็นผู้ป่วยที่มีภูมิลำเนาในอำเภอวังวิเศษ สาม ราย อำเภอห้วยยอด สาม ออกจากโรงพยาบาลวันนี้ หก คนที่ แปด รายนะครับ รักษาหายสะสม สองร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ รวมรักษาหายแล้ว เจ็ดสิบแปดจุดสาม รายนะครับ โดยมีรายละเอียดของผู้ป่วยแต่ละรายดังต่อไปนี้นะครับ ผู้ป่วย สาม รายแรกนะครับ เป็น นะครับ สามหนึ่งแปด นะครับ เป็นเพศหญิงอายุ สิบสอง ปีนะครับ อาชีพนักเรียน ภูมิลำเนาตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอดนะครับ มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยรายที่ สองร้อยหกสิบแปด นะครับ และเพศ สามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเพศหญิงนะครับ อายุ เจ็ดสิบแปด ปี สัญชาติไทย ภูมิลำเนาตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ อาชีพแม่บ้านครับ สัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข สองแปดศูนย์ สอง เพศหญิงอายุ หกสิบ ปี สัญชาติไทย ภูมิลำเนาตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษนะครับ อาชีพทำสวน แล้วก็มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข สองเจ็ดแปด นะครับ โดยนั่งรถกันเดียวกัน ถ้าไม่สวมหน้ากากนะครับ ผู้ป่วยรายที่ หก ของวันนี้หมายเลขนะครับ รถปรับอากาศเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ปิด ก็จะเป็นความเสี่ยงทันที เพราะว่าการกระจายของเชื้อในรถเนี่ยถือว่ามีความใกล้ชิดมาก เกิน สิบห้า นาทีก็จะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง และมีโอกาสสูงมากที่จะรับเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าไปนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยยังคงสัดส่วนประมาณ หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง นะครับ ผู้ป่วยเฉลี่ยรายวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภานะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาก็ หกจุดสี่สอง รายต่อวันนะครับ อย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่า หนึ่งถึงห้า รายของจังหวัดตรังในวันนี้นะครับ สำหรับ คลัสเตอร์ทั้งหลายนะครับ พี่น้องประชาชนจะเห็นว่าขณะนี้คลัสเตอร์ที่ยังคงมีผู้ป่วย รายใหม่อยู่ก็มีคลัสเตอร์ที่ก็คลัสเตอร์ตำบลเขาวิเศษทำให้ คลัสเตอร์ตำบลเขาวิเศษขณะนี้ สามสิบสอง รายแล้วนะครับ คลัสเตอร์บางสัก ยี่สิบสาม ราย คลัสเตอร์เขาวิเศษจึงเป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่เป็นอันดับสามของจังหวัดตรังรองลงจากคลัสเตอร์โรงพยาบาลรัศดา และคลัสเตอร์แต่งงานที่บ่อน้ำร้อนนะครับนะครับ เราจะเห็นความเชื่อมโยงว่าทั้งสองท่านนี้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน เนื่องจากว่า <coughs> รายที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็มีการสัมผัสผู้ผู้ป่วยที่ป่วยก่อนนะครับ ใน วันที่ ห้า พฤษภานะครับ อันนี้คือผู้ป่วยที่ป่วยก่อนในวันที่ ห้า พฤษภาสองคนนี้นะครับ ป่วยก่อน เพราะเราจะไม่สามารถหาได้ว่าสัมผัสจากรายใดกันนะครับ เพิ่มเติมจากเมื่อวันก่อน สามร้อยหกสิบ รายนะครับ เพราะรวมการคัดกรองระลอกนี้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ รายแล้วนะครับ โดยเมื่อวานพบผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง เก้าสิบเจ็ด รายนะครับ แล้วก็มีพอก็ได้วิเคราะห์ว่า สถานการณ์การติดเชื้อเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราจะเห็นประเด็นแรกนะครับ ก็คือการสัมผัสในที่ทำงานนะครับ อันนี้หมายถึงคลัสเตอร์ของโรงพยาบาลรัศดาเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็คลัสเตอร์อื่นๆที่มีการทำงานร่วมกัน อันนี้สูงถึง ยี่สิบห้าจุด สองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอๆกับการสัมผัสร่วมบ้านนะครับนี้ในที่ประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อก็ได้มีการซักซ้อมความเข้าใจในศักยภาพของจังหวัดตรังนะครับ ประเด็นแรกก็คือโรงพยาบาลสนามนะครับ พี่น้องประชาชนหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องสร้างโรงพยาบาลสนาม สร้างให้มีโรงพยาบาลสนามที่รองรับประมาณนี้นะครับโรงยิมที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งนี่เรียกว่าโรงพยาบาลสนามหนึ่งนะครับ จุ เก้าสิบ เตียงนะครับ โรงพยาบาลสนามที่สองนะครับอยู่ที่